บริษัท USPS วางแผนไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ อัตราบริการขนส่งสินค้าบางประเภทนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยบริการไปรษณีย์ที่สหรัฐอเมริกา หรือ USPS ได้กล่าวไว้ว่าได้วางแผนเพิ่มราคาในบริการการขนส่งสินค้าหลายประเภทในปีหน้า เนื่องจากทางบริษัทนั้นได้เจอกับอุปสรรคการลดลงในปริมาณการขนส่งและรายได้เป็นอย่างมาก และก็ยังจะมาเจอกับความกดดันทางภาวะเงินเฟ้ออีก จึงทำให้ทางบริษัทนั้นต้องตัดสินใจปรับขึ้นราคา โดยการปรับอัตราค่าขนส่งนั้นก็จะได้รับการตรวจสอบโดยคณะกรรมการที่กำกับดูแลทางด้านไปรษณีย์ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม โดยแผนของบริษัทในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เพิ่มราคาขึ้น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในราคาของบริการ First Class Package หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า เอฟ ซี พี เอส เป็นบริการการจัดส่งบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กที่มีขนาดน้อยกว่า หนึ่ง ปอนด์ สอง เพิ่มขึ้น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยสำหรับราคาบริการ USPS Retail Ground และการบริการนี้จะถูกยกเลิกในปลายปี สองพันยี่สิบสาม และ สาม เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริการ Priority Mail เป็นบริการการจัดส่งสินค้า และเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Priority Mail Express เป็นบริการแบบเร่งด่วน สี่ เพิ่มราคาขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริการ Parcel Select ที่เป็นบริการการจัดส่งภาคพื้นดินแบบประหยัด โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้ขนส่งขนาดกลางและขนาดใหญ่ ห้า สำหรับบริการ Parcel Select Ground เป็นบริการแบบประหยัดสำหรับการจัดส่งพัสดุไปรษณีย์ที่ไม่เร่งด่วนและบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่เกินหรือมากกว่า ห้าสิบ หีบห่อกำลังจะถูกยกเลิกในปีหน้า หก บริการ Connect Local ราคานั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น โดยจะเป็นบริการแบบการจัดส่งในวันเดียวกับที่สั่งซื้อ และวันถัดไปหลังจากสั่งซื้อแก่ลูกค้าในท้องถิ่น